ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของหลักนิยมทางทหารและลักษณะภัยคุกคามที่ปรับเปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่อง ระบบปืนต่อสู้อากาศยานขนาด 20 มิลลิเมตรแบบ M163 VADS หรือ Vulcan Air Defense System ของกองทัพบกไทยได้ทำหน้าที่ทั้งในฐานะเกราะป้องกันเชิงปฏิบัติที่คอยคุ้มครองหน่วยรบเคลื่อนที่ และในขณะเดียวกันก็เป็นห้องเรียนที่มีชีวิตสำหรับชุมชนทหารด้านการป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินของไทยด้วย เครื่องมือนี้มีจุดกำเนิดมาจากความกังวลในยุคสงครามเย็นและอิทธิพลจากวิศวกรรมการทหารของสหรัฐอเมริกา โดยการดัดแปลงปืนหมุน6ลำกล้อง M61 Vulcan ซึ่งเดิมใช้กับเครื่องบินมาติดตั้งบนรถสายพานตระกูล M113 อันเป็นยานเกราะลำเลียงพลที่แพร่หลายการดัดแปลงนี้ทำให้กลายเป็นอาวุธต่อสู้อากาศยานระยะประชิดที่มีความคล่องตัวสูง สามารถเคลื่อนที่ร่วมไปกับกองกำลังยานเกราะและทหารราบยานยนต์ในแนวหน้าการตัดสินใจนำเข้าประจำการจึงเป็นการเติมเต็มช่องว่างสำคัญระหว่างระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศชั้นสูงกับแนวรบระดับกองร้อยกองพันที่ต้องการการป้องกันใกล้ตัว โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงภูมิประเทศของไทยที่ซับซ้อนทั้งแนวภูเขาสลับซับซ้อนทางภาคเหนือและตะวันตกที่ราบกว้างใหญ่ตอนกลางรวมถึงพื้นที่ชายฝั่งยาวทางภาคใต้ที่เปิดโล่งต่อการโจมตีจากทางอากาศ การป้องกันค่ายการป้องกันเส้นทางลำเลียงการคุ้มครองคลังยุทโธปกรณ์และสนามบินชั่วคราวจึงเป็นภารกิจหลักที่ M163 สามารถตอบสนองได้อย่างตรงจุดด้วยการยิงที่รวดเร็วทันใจอัตราการยิงสูงสุดกว่า 3000 นัดต่อนาทีและพลังจิตวิทยาจากการยิงกระสุน 20 มิลลิเมตรแบบสาดกระหน่ำต่อเป้าหมายในเชิงเทคนิค M163 คือการรวมกันของ 3 องค์ประกอบหลักได้แก่ปืนกลหมุน6ลำกล้อง M61 Vulcan ชุดควบคุมการยิงและระบบเล็ง และตัวรถสายพานที่พัฒนามาจาก M113 ปืน M61 ใช้การขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าในการหมุนลำกล้องทั้ง 6 ทำให้ความร้อนและการสึกหรอกระจายไปแต่ละลำกล้องช่วยให้สามารถยิงด้วยอัตราสูงเป็นระยะเวลาสั้นต่อโดยไม่เกิดการร้อนเกินไปลูกประจำการของไทยมักไม่ใช้การยิงแบบกดค้างยาวเพราะจะเปลืองกระสุนและเร่งการสึกหรอของลำกล้องแต่จะเลือกยิงเป็นชุดสั้นนอนสำหรับเป้าหมายทางอากาศและชุดยาวขึ้นหากใช้ปราบปรามเป้าหมายภาคพื้นดินกระสุนที่ใช้งานมีความหลากหลายทั้งกระสุนระเบิดเพลิงวงเล็บเปิดเฮวงเล็บปิดสำหรับทำลายอากาศยานเบากระสุนเจาะเกราะวงเล็บเปิดเอวงเล็บปิดสำหรับยานเกราะเบา และสิ่งปลูกสร้างแข็งแรงรวมถึงกระสุน2วิถีวงเล็บเปิดเทสวงเล็บปิดเพื่อช่วยการปรับการเล็ง โดยการบรรจุสายกระสุนแบบผสมทำให้สามารถรับมือได้หลายลักษณะภัยคุกคามในการรบเดียวกัน ระบบควบคุมการยิงของรุ่นดั้งเดิมประกอบด้วยศูนย์เล็งสายตาในเวลากลางวัน และเรดาร์วัดระยะชนิดดับเบิลแบบพื้นฐาน ซึ่งช่วยให้การคำนวณการเล็งมีความแม่นยำขึ้นแม้ในภาคสนามของไทย ลูกประจำการต้องเรียนรู้การปรับแก้ด้วยสายตาและการสื่อสารจากหน่วยเฝ้าตรวจเพื่อชดเชยข้อจำกัดของเรดาร์เมื่อโต้สวนของรถสายพาน M113 ถือว่าเป็นจุดแข็งที่ในมิติการพัฒนาการจัดหา 163 เข้าประจำการสอดคล้องกับการปรับหลักนิยมใหม่ของกองทัพไทยเกี่ยวกับการป้องกันภัยทางอากาศในระดับกองกำลังภาคพื้น เนื่องจากภัยคุกคามจากเครื่องบินเจ็ตความเร็วสูงและอาวุธโจมตีระยะไกลเริ่มเบี่ยงความสนใจไปสู่ระบบขีปนาวุธ แต่ภัยคุกคามจากเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธการโจมตีแบบกระทันหันและอากาศยานลาดตระเวนขนาดเล็กยังคงเป็นปัญหาที่ต้องการอาวุธตอบโต้แบบฉับพลันทันที ระบบ VADS จึงเข้ามาตอบโจทย์นี้ได้พอดี เพราะมีระยะตอบสนองรวดเร็วและอัตราการยิงที่สามารถสร้างกำแพงกระสุนหนาแน่นเพื่อสกัดกั้นเป้าหมายได้ทันที กองทัพบกไทยจึงบรรจุ M163 เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างการป้องกันชั้นในที่ทำงานร่วมกับระบบเรดาร์และขีปนาวุธชั้นสูง รวมทั้งทีมทหารทางการใช้งานในภาคสนามยืนยันประสิทธิภาพของระบบนี้อย่างต่อเนื่องนอกจากการยิงทดสอบกับเป้าหมายลากและโดรนฝึกแล้ว M163 ยังถูกใช้ในการคุ้มครองฐานปฏิบัติการคุ้มครองเส้นทางลำเลียงเชื้อเพลิงและกระสุนรวมทั้งทำหน้าที่เป็นอาวุธยับยั้งทางจิตวิทยาที่สามารถเปลี่ยนการตัดสินใจของฝ่ายแต่จุดแข็งที่เด่นชัดของ M163 อยู่ที่ความเร็วในการตอบสนองและความน่าเชื่อถือปืน M61 ที่พัฒนามาจากมาตรฐานเครื่องบินทำให้การทำงานทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนและการยิงต่อเนื่อง กำลังคนที่ดูแลรักษาอย่างถูกต้องมัก ไม่ประสบปัญหาขัดข้องบ่อยส่วนตัวรถสายพานก็ทำให้สามารถติดตามหน่วยรบเข้าไปในพื้นที่ทุรกันดารได้โดยไม่ทิ้งช่องว่างการป้องกัน นอกจากนี้การสนับสนุนด้านกระสุนและอะไหล่ก็สามารถดำเนินการได้ในโครงสร้างการส่งกำลังบำรุงที่ไทยมีอยู่แล้วอย่างไรก็ตาม ข้อจำกัดก็มีเช่นการระยะยิงที่มีประสิทธิภาพของ M163 จำกัดอยู่ในระยะสั้น จึงไม่สามารถรับมือกับเครื่องบินเจ็ตที่โจมตีจากระยะไกลได้ ระบบเล็งและเรดาร์ในยุคแรก ยังไม่เหมาะกับการต่อสู้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือเป้าหมายที่มีการพรางตัวสูง การใช้กระสุนสิ้นเปลืองมาก และทำให้ภารกิจลำเลียงกระสุนเป็นภาระใหญ่การป้องกันตัวรถจากอาวุธทำลายเกราะสมัยใหม่ยังน้อย และการเชื่อมต่อเข้ากับระบบควบคุมการรบแบบดิจิทัลยังต้องอาศัยการประยุกต์และขั้นตอนด้วยคนมากกว่าการสื่อสารอัตโนมัติกองทัพไทยได้พยายามปรับตัวโดยเน้นการฝึกกำลังพลอย่างหนัก ทั้งการประมาณระยะด้วยสายตาการคำนวณการเล็งด้วยเวลาอันสั้นและการควบคุมการยิงการซ่อมบำรุงในสภาพภูมิอากาศแบบไทยก็ถูกพัฒนาเป็นวัฒนธรรม เช่นการใช้สารดูดความชื้นการตรวจสอบพัดลมและสายไฟ การเปลี่ยนลำกล้องอย่างระมัดระวังและการจัดสายกระสุนตามลักษณะภารกิจ เพื่อให้การใช้ทรัพยากรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อก้าวเข้าสู่ยุคปัจจุบันภัยคุกคามจากอากาศยานไร้คนขับ วงเล็บเปิดยูโรวงเล็บปิดและโดรนขนาดเล็กกลายเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากขึ้นน้ำ163ยังมีศักยภาพในการสอยเป้าหมายเหล่านี้หากตรวจจับได้ทัน แต่ปัญหาคือการตรวจจับที่ยากขึ้นเนื่องจากลักษณะเป้าหมายที่เล็กและช้าการพัฒนาต่อไปจึงมุ่งไปที่การติดตั้งเซ็นเซอร์ใหม่ เช่นระบบตรวจจับด้วยกล้องไฟฟ้าแสงหรือเรดาร์ที่สามารถแยกเป้าหมายเล็กออกจากสัญญาณรบกวน รวมถึงการพัฒนากระสุนแบบใหม่ที่เหมาะสมกับการปราบโดรนโดยเฉพาะแม่ 163 จะเป็นระบบที่ออกแบบมาในยุคแอนะล็อก แต่กองทัพไทยยังคงสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมโดยเฉพาะในการป้องกันแนวหลังค่ายฐาน และเส้นทางลำเลียงที่สำคัญการมีอยู่ของแว่นี่ยังคงส่งผลทางจิตวิทยาต่อฝ่ายตรงข้ามเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธที่รู้ว่ามีแวร์คือในพื้นที่ก็จะหลีกเลี่ยงการบินโฉบต่ำหรือหยุดลอยตัวในระยะยิงขณะเดียวกันประสบการณ์ที่กำลังพลได้รับจากระบบนี้ก็จะกลายเป็นทุนมนุษย์อันมีค่าเมื่อกองทัพบกไทยก้าวเข้าสู่ยุคของระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะประชิดที่ทันสมัยยิ่งขึ้นสุดท้าย บทบาทของM163VADS ในกองทัพไทย จึงไม่ใช่แค่การเป็นยุทโธปกรณ์เก่าแก่หากแต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างยุคสงครามเย็นที่เน้นการยิงปืนกลต่อสู้อากาศยานกับอนาคตของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีการบูรณาการหลายชั้น หลายเซ็นเซอร์และสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามใหม่ๆอย่างโดรนหรืออาวุธนำวิถีอัจฉริยะได้ การที่มันยังคงปฏิบัติการอยู่ในปัจจุบันคือการซื้อเวลาและสร้างพื้นฐานความรู้ให้แก่กำลังพลไทย และด้วยเหตุนี้มรดกของM163 จะยังคงอยู่ต่อไปแม้เมื่อระบบรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่แล้วก็ตาม